อ่านทุกตัวอักษรเล่าทุกความประทับใจจะพาคุณเข้าไปเจอโลกใบใหม่ในทุกหน้ากระดาษ สวัสดีครับ ผม Q BookWorm Corner จะรีวิวหนังสือให้คุณฟังก่อนที่คุณจะตัดสินใจอ่าน
สำหรับใครนะครับที่ค่อนข้างชื่นชอบในการอ่านนิยายนะครับ ผมคิดว่าเล่มนี้ค่อนข้างจะเหมาะสมมากๆ เพราะว่ามันเป็นเล่มที่ครบรสครบทุกรสชาติที่มันจะให้มาได้เลยครับ โดยหนังสือเล่มนี้นะครับก็มีชื่อว่า Project Hail Mary ภารกิจกู้สุริยะครับ ก็ได้รับรางวัลเป็น New York Times Bestseller ด้วย ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับผมคิดว่ามันให้ข้อคิดหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ให้แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตระดับหนึ่งด้วย นอกจากความสนุกความมันแล้วก็ความเศร้าความโศกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ที่มันครบรสอ่ะ มันได้ให้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวเราด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่มนุษย์เราทำอ่ะ มันเป็นไปเพื่ออะไรบางอย่างอยู่เสมอนะครับ หนังสือเล่มนี้ได้ค่อนข้างสะท้อนจิตใจมนุษย์ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านหนังสือเป็นบทย่อให้ฟังนะครับ ไลแลน เกรซ เป็นผู้รอดชีวิตหนึ่งเดียวในภารกิจชี้ชะตาโลก หากล้มเหลวเผ่าพันธุ์มนุษย์และโลกจะถูกทำลายล้างบางจนหมดสิ้น ทว่าตอนนี้เขาจำไม่ได้แล้วแม้แต่ชื่อของตัวเอง นับประสาอะไรกับเรื่องภารกิจ สิ่งเดียวที่รู้คือเขาหลับในไปเนิ่นนาน จนตื่นมาพบว่าตัวเองอยู่ไกลบ้านนับล้านไมล์ กับคนแปลกหน้าสองคนที่กลายเป็นศพ ขณะที่ความทรงจำค่อยๆหวนคืนมา ไรอันเริ่มตระหนักว่าภารกิจที่เขาต้องทำแทบไม่มีความสำเร็จ และถ้าก้าวพลาด นั่นหมายความถึงการสูญเสียของมนุษยชาติ เวลานับถอยหลังไม่หยุด เพื่อนร่วมทีมก็ตายไปหมดแล้ว ความช่วยเหลือที่ใกล้ที่สุดอยู่ห่างออกไปเพียงหลายปีแสง เขาต้องหาวิธีหยุดยั้งหายนะโดยลำพัง หรืออาจจะไม่ใช่อย่างที่เขาคิด ครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ มันเป็นหนังสือที่คร่าวๆก็คือ ในวันหนึ่งนะครับ มนุษยชาติก็ใช้ชีวิตปกติเนี่ย แล้วก็ปรากฏว่าไปเจอตัวเอสโตเฟตนะครับ ที่เป็นตัวที่ดูดแสงพระอาทิตย์ไปนะครับ จากโลก ซึ่งมันทำให้พระอาทิตย์เนี่ยไม่สามารถส่งแสงมายังโลกได้ แล้วเพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยมันลดจำนวนแสงลงนะครับ ซึ่งแน่นอนเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าโลกเราเนี่ยต้องการแสงอาทิตย์มากขนาดไหนในการดำเนินชีวิตนะครับ ไม่ใช่เรื่องของการทำอาชีพอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการดำรงอยู่พอๆกับน้ำเลยนะครับ เพราะว่าถ้าพระอาทิตย์หายไปเนี่ยอย่างหนึ่งเลยคือโลกจะหนาวมากๆนะครับ เข้าสู่ยุคน้ำแข็งแล้วพวกเครื่องจักรต่างๆ แล้วก็ร่างกายของเราเนี่ยจะปรับสภาพไม่ได้นะครับ มันจะหนาวมากๆ แล้วเราก็จะตายไปในที่สุดนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับเขาได้เล่าเรื่องราวต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการขึ้นไปอวกาศมากมายนะครับ เขาเล่าบรรยายได้ค่อนข้างสวยงามมากๆ แล้วก็สนุกนะครับ โดยพระเอกของเรานะครับที่ชื่อ Ryan Grace เนี่ยนะครับ เขาก็เป็น นัก เป็นครูสอนวิทยาศาสตร์นะครับเด็กประถมเนาะเขาก็สอนไปซึ่งเขาก็ได้รับเลือก ได้ขึ้นไปอวกาศจาก3คนนะครับแล้วก็ปรากฏว่ามันมีคนตายไป2คนนะครับด้วยสาเหตุอะไรในหนังสือผมคิดว่าเขาไม่ได้บอกนะครับถ้าได้ผมอ่านเนาะว่าตายเพราะอะไรทำไมถึงตายแล้วก็ตายไปตอนไหนไม่ได้บอกเลยคือตื่นมาก็ตายแล้วซึ่งผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้ยังขาดตรงนี้อยู่เพราะว่าก็อยากจะให้เสริมตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ แล้วก็เล่มนี้นะครับมัน ได้สะท้อนหลายๆอย่างเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์เลยนะครับก็คืออย่างแรกเนี่ยที่ผมได้คือมิตรภาพต่างเผ่าพันธุ์นะครับก็คือล็อกกี้กับเกรซซึ่งหนังสือเล่มนี้เขาได้เล่าความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง ลึกซึ้งมากๆเลยนะครับแม้ว่าเขาจะอยู่ต่างสายพันธุ์มากๆอ่ะคือโดย ล็อกกี้เนี่ยนะครับล็อกอ่ะก็คือหินอ่ะคือเขาได้อธิบายภาพเป็นหิน มากๆแต่จริงๆล็อกกี้ไม่ใช่หินนะครับก็คือเขามันเหมือนเป็นเต่าอ่ะกระดองเต่าแล้วก็มีแขนขา5ขาออกมานะครับที่มันยืดออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือผมอยากให้ทุกคนอ่านเองนะเพราะผมอธิบายภาพไม่เก่งเนาะแต่คือมันค่อนข้างจะเหมือนแมงมุมที่มีกระดองแล้วก็เป็นหินอ่ะ มันลักษณะแบบนั้นอ่ะถ้าคุณลองจินตนาการดูมันก็คล้ายๆแบบนั้นนะครับ โอเคซึ่งตอนแรกนะครับที่เขามาเจอกันเนี่ยผมก็แอบลุ้นว่าเฮ้ยเขาจะแบบมันจะฆ่ากันหรือเปล่าว่ามันจะมาแย่งทรัพยากรอะไรกันหรือเปล่าว่าเพราะว่ายานของล็อกกี้นะครับที่เป็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ยคือค่อนข้างใหญ่กว่าดาวค่อนข้างใหญ่กว่ายานที่คุณเกรซเนี่ย เขาเอามานะครับค่อนข้างใหญ่มากๆประมาณ 4-5 เท่าเลยนะครับซึ่งผมจินตนาการไม่ออกเลยว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ พอสองคนนี้มาเจอกันนะครับเขาก็พูดคุยกันตอนแรกมันไม่รู้เรื่องเลยครับเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งพูดเป็นภาษาโน้ตนะครับโดเรมีฟาซอลลานะครับคือหนังสือไม่เขียนเป็นตัวโน้ตเลยซึ่งคุณเกรซเนี่ยเขาก็ อ่านไม่ออกนะครับฟังไม่ออกซึ่งเขาก็ได้แปลภาษาจากตัวคอมพิวเตอร์ที่เป็นชิปในการแปลภาษาต่างๆนะครับเขาก็พยายามพูดคุยกันว่าเฮ้ยถ้าโน้ตตัวนี้เขาจะหมายถึงอะไรแล้วก็ค่อนข้างสื่อสารกันไปเรื่อยๆนะครับก็คือเขารักกันนั่นเองครับคือเขาค่อนข้างมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็คือเขาไม่ได้มาทะเลาะกันหรืออะไรนะครับเขา มีภารกิจเดียวกันแล้วก็เจอพบปัญหาเดียวกันนะครับเขาก็เลยว่าจะร่วมภารกิจนี้แล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะมีความหวังมากๆนะครับไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรต่างๆเกี่ยวกับการสู้กับเอสโตเฟกนะครับที่มากินดูแสงพระอาทิตย์เนาะมันทำให้ผมเห็นว่าไอ้สองคนนี้มันโคตรอัจฉริยะเลยแล้วเขาก็แบบมองคิดในแง่บวกมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามิตรภาพครั้งนี้มันเกิดขึ้นจากการที่เรามีเป้าหมายเดียวกันครับในทุกวันนี้นะครับเวลาเราจะพยายามจูงใจองค์กรหรือจูงใจเพื่อนหรือทำอะไรให้คนเนี่ยเขาอยู่ร่วมกับเรานะครับสิ่งหนึ่งก็คือจะต้องมีเป้าหมายเดียวกันแล้วเป้าหมายนั้นจะต้องสำคัญกับทุกคนแล้วก็มีผลกับทุกคนครับการที่เราจะทำอะไรบางอย่างแล้วก็ให้มัน ประสบความสำเร็จเราจะต้องชวนคนนะครับให้เขาโน้มน้าวกับสิ่งที่เราต้องการให้เขา อยากเห็นนะครับอย่างเช่นเราต้องการไปถึงจุด A เงี้ยเราก็ต้องให้เขาเห็นว่าจุด A มันสำคัญยังไงกับตัวเขาเขาก็จะมีโอกาสที่จะร่วมกับเรามากขึ้นครับซึ่งอันเนี้ยมันก็ มันเป็นการโน้มน้าวที่ไม่โน้มน้าวครับเพราะมันเป็นเหตุจำเป็นที่ทุกคนประสบพบเจอแล้วก็ต้องเผชิญด้วยกันซึ่ง เราจะสามารถที่จะ ผ่านมันไปได้ไหมหรือหนังสือเล่มนี้มันจะพาไปจุดจบแบบไหนนะครับสองคนนี้เขาจะแยกจากกันหรือจะอยู่ด้วยกันนะครับผมก็แนะนำให้ทุกคนลองซื้อมาอ่านเนาะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมก็สามารถกดไปซื้ออ่านกันได้ส่วนข้อที่2ที่ผมได้เลยนะครับก็คือการเป็นผู้นำที่กุมอำนาจไว้ทั้งโลกนะครับก็คือเรื่องนี้มัน เขาชื่อว่าสเตทนะครับก็เป็นผู้หญิงแกร่งคนหนึ่งเลยที่ผมคิดว่าเขาเป็นคนที่มีอำนาจตัดสินเด็ดขาดมากๆคือ ถ้าคนเขาไม่ค่อยเข้าใจความเป็นผู้นำนะครับอาจจะคิดว่าสเตทเนี่ยเป็นคนที่บ้าอำนาจมากๆครับเพราะว่าเขามีอำนาจมากกว่ารัฐบาลโลกอีกก็คือเขาสามารถที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างทุกรัฐบาลเนี่ยทุกประเทศเลยเขาสามารถที่จะขออะไรก็ได้จะให้ทำอะไรก็ได้ทุกคนจะต้องทำตามซึ่งถ้าคุณลองคิดดูว่า ในสถานการณ์ที่มันค่อนข้างตึงเครียดแบบนี้ถ้าเราจะมัวแต่ไปขอความคิดเห็นจากประเทศต่างๆหรือขอความคิดเห็นจากคนต่างๆมันจะช้าเกินไปจนที่อาจจะทำให้สถานการณ์มันแย่ลงกว่าเดิมครับ มันได้สะท้อนกับในทุกวันนี้นะครับที่ในบริษัทเนี่ยแล้วมีผู้บริหารที่เขาตึงเครียดมากๆนะครับในสถานการณ์ที่มันตึงเครียดหรือสถานการณ์ที่มันจะต้องมีความเร่งด่วนมากๆนะครับแล้ว ปรากฏว่าผู้บริหารเขาก็ต้อง take action บางอย่างที่ทำให้ต้องตึงเครียดมากๆไปด้วยซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมันอาจจะไม่ใช่การกุมอำนาจอย่างเดียวแต่มันคือการเอาตัวรอดแล้วก็พาในคนส่วนใหญ่ที่เห็น direction ทางเดียวกันไปด้วยกันได้นะครับซึ่งตัวนี้มันคือการทำเพื่อคนอื่นนั่นเอง มันมีครั้งหนึ่งนะครับที่ตัวเกรซนะครับที่เป็นพระเอกของเราเนี่ยแล้วก็ตัวสเตทเขาทะเลาะกันก็คือตอนแรกอะเกรซอะเขาไม่อยากให้ เขาไม่อยากไปที่อวกาศใช่ไหมครับคือเขาอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่คอยช่วยเหลือที่บนพื้นโลกเขาไม่อยากไปนะครับเพราะว่าเขาอะอยากอยู่กับเด็กๆนะครับที่เขาเป็นครูเนาะคือเขาเป็นครูเด็กวิทยาศาสตร์ป.4 เนี่ยเขาก็อยากจะอยู่กับเด็กๆแล้วก็สอนเด็กไปเพื่อให้เจริญเติบโตรองรับกับโลกยุคใหม่ที่ให้ ความรู้กับคนรุ่นหลังๆอะไรเงี้ยคือมันจะมีเหตุผลต่างๆนะครับซึ่งคุณสเตทเขาก็ไม่ยอมใช่ไหมครับเพราะว่าสเตทเนี่ยเขายึดถือว่า คนทั้งโลกสำคัญมากกว่าเด็กที่คุณเกรซเขาจะสอนอะซึ่งเขาก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมานะครับสุดท้ายก็ถูกบังคับขึ้นไปนะครับซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันบ้าอำนาจเกินไปหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วอะถ้ามองเหตุผลของ คุณสเตรสเนี่ยนะครับคือเขาค่อนข้างที่จะ มองทำเพื่อคนอื่นนะครับถ้าเขามัวจะอ่อนข้อกับคนอื่นแล้วก็มองให้เห็นถึง ความลังเลต่างๆเนี่ยคนอื่นๆเขาจะไม่เชื่อถือครับเพราะฉะนั้นเขาจะต้องกุมอำนาจแล้วก็เพื่อทำเพื่อสิ่งที่มันเหมาะสมที่สุดแล้วก็ถูกต้องที่สุดในสถานการณ์นั้นถึงแม้ว่ามันจะไม่มีคนที่จะเห็นด้วยกับเขาครับผมว่าเหล่านี้มันเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้บริหารอาจจะต้องมาสำรวจตัวเองว่าถ้าตัวเองมีอำนาจขนาดนั้นนะตัวเองจะต้องใช้อำนาจเพื่อคนอื่นเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมากที่สุดครับแม้ว่าคนอื่นจะมีส่วนเล็กน้อยหรือคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดจะไม่เห็นด้วยก็ตาม ส่วนข้อที่3ที่ผมได้นะครับคือพระเอกเนี่ยที่สู้ชีวิตมากๆนะครับคือไม่ว่าเขาจะเจออะไรนะครับเขาจะมองโลกในแง่ดีไว้ก่อนเลยคือตอนแรกเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งอย่างที่คิดนะครับแต่สุดท้ายอ่ะเขาก็จะได้กำลังใจจากเพื่อนร่วมทางนะครับที่เจอบนอวกาศนั่นคือล็อกกี้นั่นเอง ก็คือเขาจะได้กำลังใจมาต่างๆนะครับ คือผมคิดว่าไม่รู้ว่าเขาถูกเลี้ยงดูมายังไงเนาะที่คุณเกรซเนี่ยเขาสามารถที่จะมองโลกในแง่บวกขนาดนั้นได้คุณลองคิดดูว่าถ้าวันหนึ่งคุณออกไปอวกาศแล้วอยู่ตัวคนเดียวแล้วคุณไม่สามารถกลับมาได้แล้วคุณก็ตายแล้วปรากฏว่าคุณเจอปัญหาหนึ่งอะ แล้วคุณแบบไม่รู้จะแก้ยังไงอะ คุณอาจจะท้อแท้ก็ได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องตายบนอวกาศอยู่ดีการเจอปัญหาต่างๆเนี่ยมันทำให้คุณหมดกำลังใจได้ มันเหมือนกับว่าเวลาคุณเจอปัญหาที่มันไร้ทางตันมากๆคนที่ เขาไม่ได้มองโลกในแง่ดีเขาอาจจะท้อแท้ไปก็ได้นะครับแต่หนังสือเล่มเนี่ยเขาค่อนข้างสอนผมเรื่องของการมองโลกในแง่ดีเนาะคือหนังสือเล่มเนี่ยเขาไม่ได้เขียนให้มันแบบ โลกสวยแบบอะไรก็ดีไปหมดอะไรไม่มีปัญหาคือมีปัญหาก็สามารถแก้ได้หมดทุกอย่างคือจริงๆแล้วตัวพระเอกอ่ะคือเขาอยู่บนพื้นฐานความจริงมากๆนะครับเขาค่อนข้างที่จะ อยู่ standard แห่งความเรียลลิตี้มากๆแล้วเขาก็สามารถที่จะมองหา ข้อเท็จจริงที่มันสามารถทำได้ณตอนนั้นนะคือเขาสามารถควบคุมในสิ่งที่เขาควบคุมได้แล้วเขาก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะมันทำให้เรามีกำลังใจกับเขาแล้วเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นอัจฉริยะขนาดนั้นหรือเป็นคนที่แบบ พระเอกเลยอ่ะแบบไร้ที่ติอ่ะคือเขาเป็นคนคนหนึ่งที่ ฉลาดมากๆแล้วเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เราสามารถสัมผัสถึงจิตใจเขาได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาทำเต็มที่กับทุกอย่างเลยครับเวลาเขามีอะไรที่เขาจำเป็นต้องทำอ่ะในหนังสือเขียนได้ลุ้นมากๆนะครับว่าเฮ้ยเขาจะทำได้ขนาดไหนอ่ะคือแบบมันอึดมากๆอ่ะมันพอๆกับหนังสือฆาตกรรมที่แบบพระเอกมันกำลังโดนไล่ล่าโดยฆาตกรอย่างเงี้ยคือพระเอกมันอึดมากๆอ่ะเหมือนเล่มนี้เลยครับเล่มนี้ก็เขียนได้พระเอกแม่งโคตรอึดเลยอ่ะผมไม่รู้ว่าทำไมมันอึดขนาดนั้นทั้งที่เจออะไรมามากมายทั้งแบบรูปร่างแผลฉีกขาดอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีอยู่ฉากหนึ่งที่แบบอธิบายเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็พระเอกก็ค่อนข้างที่จะ ใจดีสู้เสือมากๆเขาสู้สุดๆเลยแล้วก็เขียนได้ลุ้นตามไปด้วยนะครับ ส่วนข้อที่4ที่ผมได้ก็คือการร่วมมือของคนทั้งโลกครับผมคิดว่าอันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันการที่มีพระเอกแค่คนเดียวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำให้สำเร็จจนถึงทุกตอนจบที่มันเป็นตอนจบที่เป็นอย่างที่ทุกคนต้องการอ่ะ ผมคิดว่าคุณเกรซเนี่ยนะครับ ต่อให้เขาฉลาดขนาดไหนเขาก็ไม่สามารถทำคนเดียวได้ ส่วนคน state เนี่ยต่อให้มีอำนาจมากแค่ไหนแต่ถ้าเขามีอำนาจแค่คนเดียวแล้วคนอื่นเขาแบบไม่ให้ความร่วมมือเลยอะส่วนเหล่านี้มันก็ไม่ประสบความสำเร็จแน่ๆครับ เพราะฉะนั้นการร่วมมือของคนทั้งโลกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ มันสามารถสะท้อนกลับมาเราได้ว่าการที่คนคนหนึ่งจะสามารถทำทุกอย่างเพียงคนเดียว หรือจะทำให้ทุกอย่างมันเป็นประสบความสำเร็จแบบระดับใหญ่ระดับโลกหรือระดับประเทศเนี่ยเพียงแค่คนเดียวมันยากมากๆครับ เพราะฉะนั้นการที่จะรู้จักการโน้มน้าวจิตใจให้คนอื่นเนี่ยเขาร่วมกับเรานะครับ มันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าที่เราจะทำคนเดียวให้สำเร็จ ใครนะครับที่มักจะเอางานต่างๆนะครับ มาไว้ที่ตัวเองแล้วก็ไม่ยอมให้คนอื่น เพราะว่าไม่ไว้ใจ ไว้ใจแค่ตัวเองหรือคิดว่าตัวเองทำได้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งผมก็เคยเป็นเนี่ย ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ไม่สามารถทำได้ดีที่สุดอ่ะ สุดท้ายมันก็จะ ดาวไป เพราะว่าผมไม่สามารถแบ่งทรัพยากรแบ่งโฟกัสของตัวเองไปให้คนอื่นได้มากขนาดนั้น ข้อที่5นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าภารกิจไม่สำเร็จอันนี้เขาก็ได้อธิบายไว้ด้วยนะครับว่า ถ้าสมมุติว่าในหนังสือเล่มนี้ถ้าเราไปออกนอกอวกาศเพื่อที่จะต่อสู้กับเอสโตเฟตเนี่ยโดยเอาตัว อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะไม่บอกเนาะให้ทุกคนไปอ่านเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่อาจจะ spoil ได้ เพราะฉะนั้นก็ลองอ่านดูนะครับ ก็คือเขาจะต้องออกนอกอวกาศที่หาอะไรบางอย่างที่จะมาต่อสู้กับเอสโตเฟตนะครับ ซึ่งก็ไปค้นคว้าวิจัยบนอวกาศเลย แล้วหนังสือเล่มนี้เขาก็ได้เขียนอีกในแง่มุมหนึ่งว่าถ้ามันไม่สำเร็จจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือประเด็นแรกคือการแย่งชิงทรัพยากรนะครับ ก็คือด้วยถ้ามันไม่สำเร็จปรากฏว่าทรัพยากรพวกปลูกต้นไม้ปลูกป่าปลูกพืชปลูกไร่อะไรเงี้ยพวก โรงงานต่างๆมันก็ไม่สามารถดำเนินต่อได้นะครับ ทรัพยากรมันจะลดลงเรื่อยๆ ซึ่งนั่นหมายความว่า คนที่เขาอยู่แต่ละประเทศแล้วเขามีทรัพยากรมากๆเขาจะหยุดการส่งออกแล้วเขาก็จะ เก็บกักตุนทรัพยากรไว้กับประเทศตัวเองไว้ค่อนข้างเยอะมากๆส่วนที่2นะครับก็คือสงครามจะเกิดขึ้น ได้บ่อยมากนะครับ เพราะว่าเกิดจากสาเหตุที่แย่งชิงทรัพยากรนั่นเอง แล้วก็ชาตินิยมนั่นเอง คนจะเป็นชาตินิยมมากขึ้น เขาจะไม่สนใจความเป็นมนุษย์ของประเทศอื่นแล้ว เขาจะสนใจแค่ประเทศของตัวเอง ส่วนข้อต่อไปนะครับก็คือเอาตัวรอดแบบดิบเถื่อนนะครับ อันนี้เราจะดึงสัญชาตญาณดิบของคนเราออกมาทันทีเลยนะครับ ก็คือเราจะเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน พวกจริยธรรมศีลธรรมต่างๆ จรรยาบรรณต่างๆเนี่ยแทบจะไม่มีความสำคัญแล้วครับ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยให้ความสำคัญกับการเอาตัวรอดไปมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่แบบ ฉันมีคุณธรรมนะ ฉันมีจริยธรรมศีลธรรมที่ดีนะ แต่ฉันเอาตัวรอดไม่ได้อะสุดท้ายมนุษย์มันจะต้องพลิกผันตัวเองเพื่อผิดศีลธรรมเพื่อให้เอาตัวเองเอาตัวรอดไปได้ มันทำให้ผมสะท้อนคิดว่าไอ้คนที่เขาทำไม่ดีมาเนี่ย การที่เขาไปปล้นคนอื่นเนี่ย บางทีเขาอาจจะกลายเป็นคน คือเขาเป็นคนดีมาก่อน เขาแบบสู้ชีวิตมาก่อน แต่สุดท้ายแล้วไอ้พวกศีลธรรมความเป็นดีของเขาอ่ะ มันไม่สามารถทำให้เขามีชีวิตรอดได้ เขาก็เลยต้องพลิกตัวเองให้เป็นแบบนั้นนะครับ เหมือนเอาสัญชาตญาณดิบของตัวเองออกมาเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่สำคัญที่สุดก็คือการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่นั่นเอง อันนี้ก็เป็นเหมือนสิ้นสุดทุกอย่างแหละ คือมนุษย์ตายกันหมดนะครับ ไม่สามารถช่วยเหลือได้ นี่คือ สิ่งที่ค่อนข้าง dark มากๆนะครับ สำหรับการที่มันภารกิจเนี่ยมันจะไม่สำเร็จนะครับ อันนี้ก็คือ สิ่งที่ใหญ่ที่สุด โอเค อันนี้คือข้อต่อไปนะครับ ที่ผมจะได้ก็คือนิยายที่อยู่พื้นฐานความจริงนะครับ ก็คือยึดหลักฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับ แล้วก็ดาราศาสตร์ด้วยสำหรับคนเนี่ยครับที่ค่อนข้างชอบอะไรที่มันเป็นความเป็นจริงนะครับ ไม่ได้เป็นโลกนิยายแฟนตาซีที่มันจ๋าๆ คือหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างตรงใจกับจริตของผมมาก คือผมจะไม่ชอบอะไรที่มันเกินจินตนาการของผมเกินไป เพราะผมจินตนาการไม่ทันนะครับ ตามภาพไม่ทันเนาะ แต่เล่มเนี้ยเขา ปูพื้นฐานแบบหลักความเป็นจริงเลย คือแรงโน้มถ่วง 9.8 เมตรต่อวินาที อันนี้ก็คือเรื่องจริงนะครับ มีหลายๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารเคมีนะครับ ไฮโดรเจน ไนโตรเจน อะไรต่างๆ ปฏิกิริยาที่มันไม่ถูกกันอะไรเงี้ย คือเขาใช้เอามาได้ใช้ค่อนข้างถูกต้องมากๆนะครับ แล้วก็การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อต่างๆนะครับ ในหนังสือก็มีบอกรายละเอียดไว้ต่างๆด้วย ซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่า การที่เราเรียนอะไรมาเยอะๆเนี่ย ที่มันแยกศาสตร์ต่างๆ แยกฟิสิกส์วิชาหนึ่ง เคมีวิชาหนึ่ง ชีววิชาหนึ่ง ดาราศาสตร์วิชาหนึ่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันดูแยกจากกัน แต่หนังสือเล่มนี้เขาสามารถผูกโยงเรื่องราวต่างๆนะครับ ให้มันสามารถเชื่อมโยงกันได้ แล้วทำให้รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากขึ้น เรารู้สึกว่าไอ้2วิชาการต่างๆ 3 วิชาการต่างๆเนี่ย มันไม่ได้ถูก แยกกันโดยสิ้นเชิง หรือทำให้มันแตกต่างหรือขัดแย้งกันเองอะ แต่มันไปด้วยกันครับ มันทำให้เราเนี่ยอยากเรียนรู้มากขึ้นเนาะ แล้วก็เล่มเนี้ยนะครับ นอกจากอยู่พื้นฐานความเป็นจริงแล้วอ่ะ เราไม่ได้รู้อะไรทุกอย่างเกี่ยวกับอวกาศใช่ไหมครับ ซึ่งนักเขียนเนี่ยเขาก็ได้เอาพวกจินตนาการต่างๆมาเติมในสิ่งที่เราไม่รู้ไป มันทำให้สิ่งที่เราไม่รู้อ่ะมันถูกจินตนาการไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ มันทำให้รู้สึกมันเต็มอิ่มมากๆ แล้วเราก็สามารถที่จะไปสุดกับมันมากๆนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เขาก็เขียนได้ค่อนข้างดีมากๆ ส่วนข้อต่อไปนะครับที่ผมได้ก็คือเหมาะกับคนที่อยากอ่านนิยายที่ครบรสทุกอย่างนะครับ เล่มนี้นะครับมีทุกอารมณ์จริงๆไม่ว่าจะเป็นแค่ตัวละครเดียวหรือหลายตัวละครนะครับ มีทั้งความแค้นความเกลียดนะครับ แล้วก็รู้สึกเศร้าหมองมีความสุขแฮปปี้แล้วก็มีความหวัง ผมว่าความหวังเนี่ยค่อนข้างให้อารมณ์ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า ด้วยความเสี่ยงของมนุษย์อะที่มันอยู่บนพื้นฐานที่อาจจะ ไม่สามารถที่จะมีชีวิตรอดได้อย่างสบายแล้วคือมันเป็นความเป็นความตายของมนุษยชาติอะการมีความหวังอะมันทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะเติบโตต่อไป แล้วก็สามารถทำอะไรบางอย่างที่มันเกินความคาดหมายไปได้เสมอครับ ถ้าใครเนี่ยนะครับอยากได้นิยายที่มันค่อนข้างที่จะมีครบรสมากๆนะครับอยากได้อะไรที่มันหลายอารมณ์มากๆในหนึ่งเรื่องเนี่ยผมว่าหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างทำได้ดีแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ผมได้นะครับก็คืออาจจะมีคำศัพท์บางอย่างนะครับที่เป็นทางวิชาการก็คือมันจะมีคำศัพท์ที่ค่อนข้างเชิงลึกมากๆนะครับถ้าคนไม่ได้เรียนแบบหรือได้สนใจเกี่ยวกับพวกฟิสิกส์เคมีชีวะมาเนี่ยอาจจะอ่านงงๆอยู่บ้างหรืออาจจะนึกภาพตามไม่ได้นะครับว่าเฮ้ยหน้าตามันเป็นยังไงนะพวกอุปกรณ์ทางการทดลองวิทยาศาสตร์อาจจะนึกไม่ออกแต่ถ้าคุณไม่เข้าใจนะครับก็อาจจะเสียอรรถรสไปนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อแกนในเรื่องหลักนะครับแต่ก็ผู้เขียนเนี่ยก็เขียนได้ค่อนข้างอธิบายได้เห็นภาพนะครับโดยคร่าวๆเนาะเราอาจจะนึกภาพจริงๆไม่ได้แต่มันอาจจะเสียอรรถรสไปนิดนึงซึ่งก็ต้องเข้าใจครับว่ามันเป็นหนังสือไซไฟมันก็จะต้องมีคำศัพท์อะไรแบบนี้บ้างเพื่อที่ให้หนังสือมันมีเอกลักษณ์มียูนิคเป็นของตัวเองนะครับส่วนข้อต่อไปที่ผมได้นะครับก็คือถ้าใครเรียนรู้อยู่วิชาฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับจะเหมาะมากก็คือเขาสามารถอธิบายองค์รวมของวิชาต่างๆที่ผมเล่ามาเบื้องต้นได้ค่อนข้างดีสามารถที่จะเชื่อมโยงให้กับคนที่เรียนอยู่เนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะเอามาประกอบการตัดสินใจแล้วก็เวลาเรียนเนี่ยนะครับเขาก็จะเข้าใจได้มากขึ้นง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเขารู้แล้วว่าไอ้เนี้ยมันส่งผลกับอันนี้นะวิชาฟิสิกส์ตรงนี้นะมันส่งผลกับเคมีตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันเชื่อมโยงกันไปหมดแล้วก็สนุกไปด้วยนะครับโอเคหนังสือเล่มนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเล่ม of the year ได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าเบื่อๆไม่แบบชีวิตไม่ค่อยมีสีสันเลยหนังสือเล่มนี้เติมสีสันให้คุณได้แล้วก็มอบความหวังให้ชีวิตของเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตดีๆต่อไปแล้วก็เป็นนิยายที่ให้แรงบันดาลใจกับใครหลายๆคนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับโอเคก็สำหรับตอนสุดท้ายนะครับหนังสือ Project Hail Mary ภารกิจกู้สุริยะนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับก็ใครซื้อมาแล้วอ่านจบแล้วก็สามารถมาพูดคุยกับผมได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับผมก็จะมาอ่านแล้วก็ตอบกับทุกคนแน่นอนนะครับโอเคขอบคุณครับเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ